สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พี่นกพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับรถรุ่น ADV 160 ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่ารอบก่อนมีทำคลิป สีใหม่คือสี BUV น้ำเงินดำคันนี้นะคะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสรถมาครบ 4 สีก็เลยพาทุกท่านมาชมกันเลยค่ะว่า 4 สีของ ADV 160 มีสีอะไรบ้าง แล้วมีสีไหนถูกใจคุณบ้าง เดี๋ยวไปชมกันในคลิปนี้เลยค่ะ ไป อ่ะ เรามาเริ่มกันที่สีด้านในกันก่อนเลยนะคะ นี่ดุดุเข้มเข้ม dark dark ตรงนี้ นั่นก็คือ ADV 160 สีดำค่ะ อันนี้นะคะบอกเลยว่าทั้ง body ของเขานะคะดำตลอดทั้งคันเลย เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถเป็นอย่างมากนะคะ สีของเขานะคะ เดี๋ยวมาดูเนื้อสีกันใกล้ ๆ อันนี้เป็นสีดำด้านนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ด้านแบบที่บำรุงรักษายากนะ ดูเนื้อสีของเขานะคะ จะเป็นแบบด้านเบาๆนะคะ ตัวนี้ก็แล้วก็ตัดกับพวกชิ้นพลาสติกนะคะ fairing ที่เป็นสีดำเหมือนกัน ให้มิติตัวรถนะคะ ดูแบบดุขึ้นมากๆเนาะแล้วก็ เบาะก็เป็นเบาะสีดำตลอดทั้งคันเลย อันนี้ก็เน้นในเรื่องของความดุดันนะคะสำหรับตัว ADV 160 สีดำ มาทวนสเปคกันอีกนิดนึงนะคะสำหรับ ADV 160 สเปคของ ADV 160 เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP Plus นะคะ 1 สูบ Single Overhead Camshaft 4 วาล์วตัวนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของเทคโนโลยีที่ช่วยการลดแรงเสียดทานนะคะทำให้พละกำลังเนี่ยรีดออกมาได้อย่างเต็มที่ ส่งผลให้ ADV 160 เนี่ยมีแรงม้ามากถึง 16 ตัวนะคะที่ 8,500 รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 14.7 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาทีค่ะ ในส่วนของปริมาตรกระบอกสูบจริงของ ADV 160 นะคะ อยู่ที่ 156.9 cc ค่ะ ความกว้างของกระบอกสูบคูณระยะชักอยู่ที่ 60 คูณ 55.5 มิลลิเมตรค่ะ อัตราส่วนกำลังอัดนะคะ อยู่ที่ 12 ต่อ 1 อันนี้บล็อกเครื่องยนต์เดียวกันกับ PCX 160 แล้วก็คลิก 160 ค่ะ ให้ดูรถกันแบบรอบๆคันนะคะ ในส่วนของโช้คอัพหลัง อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ ADV 160 เป็นแบบ sub tank นะคะ ให้มาเป็น sub tank คู่ของโชวะเลย อันนี้ ตัว 160 จะให้มาเป็นสีทองนะคะ กระบอกโช้คจะเล็กกว่า แต่ถ้าตัว 350 ของเขาก็จะเป็น sub tank คู่ของโชวะเหมือนกัน แต่ว่ากระบอกของตัว sub tank เนี่ยจะใหญ่กว่าแล้วก็ให้สีเงินมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงท่อไอเสีย อ่ะไหลยาวไปเลยค่ะ ตัว emblem ของโลโก้ของคำว่า ADV 160 นะคะ ก็จะเป็นแบบนูนให้สีเงินมา ตัดกับตัวรถนะคะ ดูสวยงามมากๆเลย อันนี้ก็คือในส่วนของสีดำนะคะ จะเห็นว่าแบบ body ตลอดทั้งคันนะคะ ก็จะดูดุดันมากๆเนาะด้านหน้านะคะ อันนี้พอมาดูในส่วนของด้านหน้า สิ่งที่ common กันเลยก็จะเป็นสีโช้คไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบ telescopic ตะเกียบคู่นะคะ แล้วก็สิ่งที่เหมือนกันอีกก็จะเป็นสีของ shield นะคะ ให้เป็น shield สีใส หลายท่านก็จะมีไอเดียว่าแบบ เอ้ยรถมันออก dark dark แล้วอะ เปลี่ยน shield เป็น shield แบบสี smoke นะคะ ก็ซื้อ shield มาเปลี่ยนบอกเลยว่าดุขึ้นไปอีกขั้นเลยค่ะ มาเรามาดูสีที่ 2 กันค่ะ นี่ จอดอยู่ข้างๆกัน นั่นคือ ADV 160 สีแดงค่ะ สีที่ 2 แล้วนะ อันนี้ก็เป็นในกลุ่มสีด้านของ ADV 160 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงโทน แดงเข้มๆนะคะ ก็พอเป็นชิ้นสีที่เป็นสีด้าน เขาก็จะ ดูพรีเมียมขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ให้ดูชิ้นสีตัดกับบางชิ้นนะคะ อย่างตัวบังโคลนด้านหน้าเนี่ย ก็เป็นสีดำแต่ให้สีดำที่เป็นสีด้านเหมือนกัน ตัดกับสีแดงอย่างลงตัว แล้วก็ในชิ้น fairing บางส่วนนะคะ ก็จะเป็นสีดำนี่ด้านหน้าที่ครอบไฟนะคะ ก็เป็นสีดำเป็นพลาสติกชุดสีดำด้านเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เดี๋ยวพาดูรถตลอดทั้งคันนะคะ เมื่อกี้เราพูดในจุดเด่นของตัว ADV 160 เนาะในเรื่องของพละกำลังเรื่องของเครื่องยนต์พละยังมีเทคโนโลยีที่ให้มา เด่นมากๆนะคะ ในกลุ่มของ รถ automatic ของ Honda ตั้งแต่ 160 cc ขึ้นไปที่ Honda ให้มา นั่นก็คือเทคโนโลยี HSTC ค่ะ คือเทคโนโลยีที่ช่วยในเรื่องของการทรงตัวขณะขับขี่ ลดอาการแฉลบนะคะ เวลาที่ต้องขับในถนนที่มีความลื่น หรือว่า มีความถนนเปียกอะไรพวกนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการป้องกันท้ายสะบัดได้อย่างดี หรือที่ภาษาของคนใช้รถเรียกว่า traction control นั่นเองค่ะ ในรุ่น 160 ก็ให้มา เช่นเดียวกับ ADV 350 เลยนะคะ ดังนั้นใครที่กังวลว่าซื้อรุ่นเล็กไปแล้วได้ออปชันมาไม่ครบบอกเลยว่าอันนี้ให้มาครบๆเหมือนกันเลย ต่างกันแค่ตัว ADV 350 HSTC ของเขาปรับได้2เลเวล คือใช้แบบเต็มลูก ป้องกันในเรื่องของความปลอดภัยขั้นสุด กับแบบครึ่งลูก นั่นคือให้feeling การขับขี่แบบ adventure ได้ท้ายสะบัดหน่อยๆนะคะ ก็สามารถเลือกได้ แต่ส่วน ADV 160 คือเป็นโหมดใช้กับไม่ใช้เท่านั้นนะคะ อยากเน้นเรื่องความปลอดภัยก็เปิดระบบ HSTC แต่ถ้าอยากได้ feeling ของความ adventure ก็ปิดโหมดทิ้งไปเลยค่ะ อันนี้ให้มาเช่นเดียวกัน การแสดงผลจะโชว์ที่หน้าจอนะคะ ในส่วนของ เรือนไมล์ดิจิตอลนะคะก็จะโชว์การแสดงผลการทำงานของ HSTC ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะคะยังมีในเรื่องของเทคโนโลยีช่วยในเรื่องของความปลอดภัยอีกขั้น คือมีไฟแจ้งเตือน ESS เวลาที่ผู้ขับขี่เบรกกระทันหันในขณะที่ใช้รถนะคะ ความเร็วตั้งแต่ 50 กิโลเมตรขึ้นไป ถ้าเบรกฉุกเฉิน ไฟ ESS จะติดขึ้นค่ะ เป็นการแจ้งเตือนให้รถคันหลังทราบว่าคุณกำลังเบรกอยู่นั่นเอง ช่วยลดในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุได้อีกชั้นหนึ่งเลยทีเดียวค่ะอ่ะดูสีกันแบบเต็มๆของสีแดงนะคะ ว่าแบบมีท่านไหนถูกใจ ADV 160 สีแดงด้านคันนี้บ้างนะคะ ให้ดูกันแบบเต็มๆเลย และเดี๋ยวเราไปดูกันอีก 2 สีนะคะ จะให้ดูสีที่เป็นสีที่ผลิตออกมาและวางจำหน่ายนะคะ ตั้งแต่ต้น ซึ่งตอนผลิตและจำหน่ายตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะมีสีดำสีแดงและสีเทาคันนี้ค่ะ นี่ สีนี้โค้ดสีของเขานะคะ คือสี GB GB คือ Grey Black นั่นเอง เป็นสีเทา หลายท่านนะคะ ลูกค้าเกือบทุกท่านเลย เรียกสีนี้ว่าสีเทาแลมโบกินีค่ะ ซึ่งเป็นสีที่หลายๆ คนชื่นชอบนะคะ ในรุ่นที่เป็นสีเทาแลมโบบอกเลยว่าขายดีแล้วก็จองรอทุกรุ่นเลย จริงๆตัว ADV 160 คันที่จอดอยู่ตรงนี้ เขาก็มีเจ้าของแล้วนะคะ เพียงแต่ว่ารถมาถึงเมื่อวานเนี่ยยังไม่ได้เช็ดรถเท่าไหร่เลยนะคะ ยังมีฝุ่นอยู่ รถมาถึงเมื่อวานคือเย็นวันศุกร์เนาะแล้วลูกค้า นัดรับรถจริงๆ คือวันจันทร์ วันนี้วันอาทิตย์ร้านปิดนะคะ คันนี้เขาก็เลยยังจอดเซลล์พี่นกก็เลยรีบมาถ่ายคลิปนะคะ เพื่อให้หลาย ๆ ท่านได้ชมว่า ADV เนี่ยแบบครบๆเนี่ยมีสีอะไรบ้าง คันนี้ก็คือสียอดฮิตสุดของ ADV และรถหลาย ๆ รุ่นนะคะ สีเทาแลมโบจะมีทั้งตัวที่เป็น ADV 160 แล้วก็ PCX ซึ่งเซลล์พี่นกเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ทั้ง 2 รุ่นขายดีทั้ง 2 รุ่นเลย ให้ดูกันแบบเต็มๆ แล้วก็ รอบๆคันเลย จะได้แบบ จะได้มีคำตอบในตัวเองนะคะว่าทำไมสีเทาแลมโบถึงเป็นสียอดฮิต แล้วก็สียอดนิยมของลูกค้าหลายๆท่าน บอกเลยว่าของเขาดูพรีเมียมจริงๆนะคะ เป็นสไตล์มินิมอลเหมือนไม่มีอะไรมาก แต่มีความลงตัว ในสินค้ามากๆเลยนะคะ มาเป็น ADV ก็ดูหรูนะคะ ทั้งๆที่เป็นรถ ไม่ได้เป็นกลุ่ม big scooter หรือว่า high premium แต่ด้วยสีของเขาขับให้ตัวรถดูพรีเมียมมากๆนะคะ อันนี้ก็คือ ADV 160 สีเทาแลมโบค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสีสุดท้ายกัน นี่ สีนี้นะคะ อันนี้มีทำคลิปเต็มให้ดูกันไปแล้วสำหรับ ADV 160 สีใหม่ล่าสุด สี BUB ค่ะ น้ำเงินดำคันนี้เลย หลายท่านถามว่า ADV 160 ทำโฉมใหม่ออกมาหรือเปล่า ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ เครื่องยนต์ยังเป็นบล็อกเดิมเลย ย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นบล็อกเดิมของเครื่องที่เป็นสีก่อนหน้านี้ทั้ง 3 สีเลย ใช้บล็อกเดียวกัน gen เดียวกันทั้งหมด เปลี่ยนแค่ในส่วนของ fairing หรือชิ้นสีเท่านั้นเอง สืบเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้มีรุ่น limited ใช่ไหมคะ ที่เป็นกัปตันอเมริกา ซึ่งใช้สีพื้นเป็นสีนี้ แล้วก็แต่งลายสติกเกอร์ Limited Edition เป็นลายกัปตันอเมริกาทั้งคันนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยรุ่นกัปตันอเมริกา Limited Edition มีแค่ 3,000 คันเท่านั้นทั่วประเทศไทย เมื่อขายออกหมดแล้วนะคะ ชิ้นสีที่ผลิตออกมาก็ยังมีนะคะ แล้วก็ยังผลิตออกมาเรื่อยๆ เลยทำสีที่เป็นสีใหม่ออกมา ให้สำหรับหลายๆท่านที่ get idea อยากไปแต่งต่อชอบรถสไตล์ที่แบบ ดูมีสีสันนะคะ แต่ก็ไม่ได้ฉูดฉาดจนเกินไป มีความพรีเมียมอยู่ในตัว สีนี้ถือว่าตอบโจทย์นะคะสำหรับ ADV 160 สีน้ำเงินค่ะ เดี๋ยวให้ดูสีกันแบบรอบๆคันกันไปเลยค่ะ นี่เขาก็มีความลงตัวนะคะสำหรับ 2 สีนี้ทั้งสีน้ำเงินแล้วก็สีเทา Lamborghini 2 สีนี้เป็นสี ที่เป็นสีเงานะคะเนาะเป็นสีเงา ก็จะถ้าพูดในเรื่องของการดูแลรักษา สีเงาเซลล์พินกว่าดูแลรักษาง่ายกว่าทำความสะอาดง่ายกว่า ล้างแล้วก็เช็ดนะคะ ลง เขาเรียกว่าอะไรอะลงน้ำยานิดหน่อยนะคะ สีก็จะดูสวยแบบนี้ไปยาวๆเลย แต่ถ้าสีด้านแบบ2คันข้างหลังนะคะ บอกเลยว่าคุณต้องมีน้ำยา special ของเขานะ ล้างและปล่อยแห้งเลยเนี่ย สีจะมีความด่างนะคะ แนะนำว่าซื้อน้ำยา
ใช้กับสีด้านโดยเฉพาะนะคะ
มาบำรุงรักษาเขานิดนึง เขาจะได้แบบสวยแล้วก็มีอายุการใช้งานยาวๆเนาะ อันนี้ก็ให้ดูกันแบบครบ4สีแล้วสำหรับใครที่ลังเลว่าสีไหนสวยกว่ากัน เอามาให้ดูครบทั้ง4สีแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเทา Lamborghini สีน้ำเงินดำสีใหม่ล่าสุด สีแดงด้าน และสีดำด้าน มีให้คุณครบเลยค่ะ อยากได้สีไหนทักเซลล์พี่นกได้เลยนะคะ เงินสดที่นี่ก็ขายนะ ราคาทุกสีขายเท่ากันค่ะ 100,000 กับ 3,000 บาทนะคะ 100,000 กับ 3,000 บาทค่ะ ส่วนเงินดาวเริ่มต้นที่ฟรีดาวรับรถ0 บาทค่ะ แถมทะเบียนพรบและประกันภัยรถหายให้ด้วยนะคะ ส่วนค่างวดทักมาถามกันได้อีกทีนึงนะคะ เนื่องจากว่าโปรและดอกเบี้ยแต่ละช่วง ไม่เท่ากัน เพื่อความชัดเจนนะคะ ทักมาถามเซลล์พี่นกได้ แล้วใครที่คอมเมนต์ถามราคา ขอตารางดาวในคอมเมนต์ YouTube มันไม่สามารถตอบคอมเมนต์เป็นรูปได้นะคะ ยังไงเซลล์พี่นกให้ช่องทางติดต่อทั้งทางไลน์แล้วก็ทางเบอร์ละ แอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ และเดี๋ยวเซลล์พี่นกส่งตารางให้ทางไลน์อีกทีนึงสำหรับวันนี้ก็คลิปสั้นๆ แต่ครบๆให้ทุกท่านนะคะ ประกอบการตัดสินใจ รอบหน้าจะมีรถรุ่นไหนมาให้ทุกท่านได้ชม กดติดตามเอาไว้นะ แล้วจะไม่พลาดรถรุ่นใหม่ๆ บอกก่อน อีก 2 วันจะมีรถรุ่นใหม่เปิดตัวนะ กดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้พบรถรุ่นใหม่ก่อนใครสำหรับวันนี้เซลล์พี่นกขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย